ดูวิธีการตั้งหารพหุนามเราจะใช้วิธีการตั้งหารยาวตัวตั้งก็คือข้างบน แล้วก็ตัวหาร x กำลังสองบวกสามให้เราเอากำลังสูงสุดของตัวตั้งมาก็คือ x กำลังห้าหารด้วยกำลังสูงสุดของตัวหารก็คือหารด้วย x กำลังสองเหลือกำลังสามจากนั้นเอากำลังสามเนี่ยไปไว้ข้างบน เราจะเอา x กำลังสามเนี่ยคูณทั้งสองก้อน เวลาหารยาวเราต้องลบทิ้ง เราจะหยุดหารก็ต่อเมื่อกำลังสูงสุดของเศษต้องน้อยกว่ากำลังสูงสุดของตัวหารยังมากกว่า เพราะฉะนั้นต้องหารต่อ มองตัวนี้เป็นตัวตั้ง เอากำลังสูงสุดของตัวตั้งมาลบ เจ็ด x กำลังสามหารด้วยกำลังสูงสุดของตัวหารคือหารด้วย x กำลังสองจากนั้นเราจะเอาลบ เจ็ด x ตัวนี้ไปวางไว้ข้างบน แล้วเราจะเอาลบ เจ็ด x อะคูณเข้าไปทั้งสองก้อน เวลาหารยาวเนี่ยเราต้องลบทิ้ง เราจะหยุดหารก็ต่อเมื่อกำลังสูงสุดของเศษต้องน้อยกว่าตัวหาร ถ้ายังเท่ากันก็ต้องหารต่อนี่หยุดไปนะ นี้เราจะไปแทนค่า ให้เราเอาจำนวนเต็มข้างบนมาก่อน แล้วก็ตามด้วยเศษส่วนด้วยตัวเดิม